เป็นไตระยะที่สี่พอเรารู้ก็เหมือนเราทรุดเลยไง
อืม
กินอะไรไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ก็ลูกสาวก็มาเจอยาตัวนี้พอกินเข้าไปก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
ทานเสริม
ชื่อวิเชียรบัวทองจ้ะทำงานก่อก่อสร้างทีแรกเป็นความดันก่อน แล้วก็มาเป็นเบาหวานแล้วก็เพิ่งจะมารู้เป็นโรคไต ต้นปีนี้เนี่ย
ต้นปีนี้เองนะครับ
ต้นปีนี้เอง
ตอนที่ทาน
ก็เขาบอกว่าเป็นไตระยะที่สี่แล้วเขาว่างั้นนะ
อ๋อใกล้ฟอก
แล้วเนี่ยเขาบอกตอนนี้เลยไปหาหมอหมอเขาก็ให้ลอง ลองกินยาเขาก่อนอะไรเงี้ยไหม
ครับ ได้ยินว่ากินยาความดันและเบาหวานวันละกี่เม็ดได้รวมๆกันเมื่อก่อนนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยความดันอะความดันกับเบาหวานนะเป็นสิบเม็ดเนี่ย
โอ้โหเป็นสิบกว่าเม็ดเลย
เบาเบาหวานนี่จะสามเม็ดนะ
ครับ
ความดันนี่มันจะมีอย่างละสองสองตัวเนี่ย
ครับ
สี่เม็ดแล้ว
โอ้
แล้วก็อย่างละเม็ดอีก
มียาอย่างอื่นอีก
เป็นสิบสิบเม็ดนะความดันนะนะอันเนี้ยอันเนี้ย
สิบสิบเม็ดต่อวันเลยอ๋อ
หมอก็ให้มาแต่ตอนนี้ก็ลูกสาวก็มาเจอยาตัวนี้พอกินเข้าไปก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
ทานเสริม อ๋อ
ไอ้กินข้าวได้แล้วก็แข็งแรงอันนี้มันก็เหมือนความดันมันก็เหมือนลดลง
ดีขึ้นเอาความดันลง
เบาหวานก็ลดลง เขาก็เลยลดยาลดยาเบาหวานยาความดัน
อ๋อแปลว่าปีนี้ไม่กี่เดือนเนี่ย พอกินตัวนี้ได้สักสองเดือน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจ้ะ
ไขอ่า ความดันเบาหวานลง
จ้ะ
คุณหมอลดจากสิบกว่าเม็ดเหลือไม่กี่เม็ด
เหลือไม่กี่เม็ดแล้วทั้งหมดนั้นรวมกันแล้วเหลือห้าเม็ด
ครับ ทั้งวันเหลือห้าเม็ด
ทั้งเบาหวานทั้งวันเลยก็กินเช้าหนเดียว
อ๋อ จากสิบเหลือห้านี่ก็
นั่นแหละ
ลดได้เยอะนะครับคุณแม่
นั่นแหละ
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ไม่มีบวมสักนิดหนึ่งสังเกตตัวเองกัน
ครับ
เวลานั้นจะกดดู
ครับ
จะคอยกดกดว่าบวมหรือเปล่าตอนนี้ก็ไม่มีไง
อืม ไม่มีบวมเลย
นั่นแหละไม่มีสังเกตตัวเองแล้วเวลากินอะไรก็คุมเอาแต่ตอนนี้ เพิ่งจะไปหาหมอได้สองเที่ยวเองฉันกินยาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เที่ยวที่สองนี่เขาบอกว่าดีขึ้นมา
คือค่าเลือดหมอบอกว่าดีขึ้นมา
ดีขึ้นมาไตก็ดีขึ้น
ไตก็ดีขึ้น
แต่เที่ยวที่สามเนี่ยคิดว่าคงจะดีขึ้นแล้วเพราะว่าเราสุขภาพเราแข็งแรงไง ดีกว่าก่อนเยอะเลยนั่นแหละ
อืม
ทานง่ายอร่อย คนที่เป็นโรคไตก็ หาซื้อกินได้เลยจ้ะ รสชาติก็อร่อยจ้ะ